ขนมปังผักชีลาวสูตรเจ เนื้อนุ่มเหนียว เคี้ยวเพลินหวานน้อย อร่อยแบบใส่ใจสุขภาพ ใส่แป้งลงในโด ตามด้วยน้ำตาล ดอกเกลือ และใส่ยีสต์เอาไว้คนละฝั่ง คนผสมให้เข้ากัน ให้เนื้อกระจายทั่วกันดี แล้วพักทิ้งเอาไว้ จัดการกับผักชีลาวโดยการตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆ เสร็จแล้วใส่น้ำกับน้ำมันลงในโถของแห้ง นวดจนไม่เห็นผลผงแป้งนะคะ แล้วทยอยใส่ผักชีลาวลงไป นวดผสมจนเนื้อเข้ากันดี เสร็จแล้วออกมานวดบนโต๊ะ ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีออกแรงนิดหน่อย แล้วรวบเป็นก้อนกลม ใช้โถครอบเอาไว้กันลม พักที่อุณหภูมิห้องประมาณ หนึ่งชั่วโมง พอครบเวลาเอามานวดไล่ลมเบาๆ แล้วรวบเป็นก้อนกลมอีกครั้ง พักให้โดคลายตัวอีก สามสิบ นาที จากนั้นตัดแบ่งตามน้ำหนักที่คำนวณเอาไว้ ลูกเล็กลูกใหญ่แล้วแต่คำนวณนะคะ แล้วนำมาทำเป็น pre-shape pre-shape คือการขึ้นรูปแบบคร่าวๆ คือการปั้นเป็นก้อนกลมหรือบางครั้งก็ม้วนเฉยๆก็ได้เพื่อเป็นการประสานรอยตัดรอยเฉือนให้เข้ากันดีนะคะ แบบหลวมๆไม่ต้องแน่นมาก ถ้าเป็นลูกเล็กนะคะ สามารถขึ้นรูปคลึงด้วยมือข้างเดียวอย่างในวิดีโอก็ได้ และพักทิ้งไว้อีก สามสิบ นาทีให้โดคลายตัว หลังจากนั้นเราเอามาขึ้นรูปค่ะ ในตัวอย่างนี้จะเป็นการขึ้นรูปแบบโลฟนะคะ ทำเป็นภูเขาสองลูก รีดให้เป็นแผ่นแบนๆ พยายามจัดทรงให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆ แล้วพับเป็นสามทบนะคะ เท่าๆกัน รีดอีกรอบหนึ่งให้เป็นแบน ไล่ลง แล้วม้วนค่ะ ให้แน่นนิดๆนะคะ ให้ผิวมีความตึงๆ เราจะเก็บตะเข็บหรือไม่เก็บก็ได้ ทำให้ครบจำนวน แล้วเอาวางเรียงในพิมพ์ แล้วเราก็จะทำการพรูฟไว้ที่อุณหภูมิห้องอีกทีหนึ่งนะคะ ลูกเล็กบันเบอร์เกอร์นะคะ ก็กดได้ลมนิดหน่อยไม่ต้องเยอะมาก แล้วก็รวบให้เป็นก้อนกลมๆ เก็บตะเข็บให้เรียบร้อย เวลาไปอบจะได้ไม่ปริ พักทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะ ระหว่างนี้วอร์มเตาอบรอได้เลย วิธีการเช็คโลฟใหญ่ให้ขึ้น สองถึงสองจุดห้า เท่า หรือใช้วิธีการ จิ้มดูนะคะ ลูกเล็กก็เหมือนกัน ถ้าจิ้มดูแล้วรอยนิ้วมือ ค่อยๆคืนตัวอย่างช้าๆ อันนี้แปลว่าพร้อมจะอบแล้ว แล้วก็ทำการอบนะคะ พออบเสร็จ เอาออกจากเตาอบพักบนตะแกรง วางไว้ให้เย็นสนิทก่อน แล้วค่อยเอามาเช็คดูความนุ่มเด้งของเนื้อขนมปังนะคะ เพื่อให้โครงสร้างเขาเซ็ตตัวดี